ผมขอประกาศรางวัลอันดับที่สามก่อนแล้วกันนะครับ รางวัลอันดับที่สามเชียร์ลีดเดอร์ในปีนี้ได้แก่
คณะ คณะ
คณะ มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับ
แสดงความยินดีความสำเร็จด้วยนะครับ
มนุษยศาสตร์นะครับ อันดับที่สามนะครับ ส่วนอันดับที่สองนะครับในส่วนของเชียร์ลีดเดอร์ประจำปีนี้ ได้แก่
ยังลุ้นครับ
คณะ ครุศาสตร์ครับ
ก็แน่นอนแล้วครับ
อุดยังมีลุ้นนะครับอุดยังมีลุ้นนะครับ
ไม่ลุ้นแล้วครับ
วิทยาศาสตร์ก็ยังมีลุ้นนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับท่านนายกดวงใจนี่เตรียมเฮไว้เลยนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ รางวัลชนะเลิศเชียร์ลีดเดอร์ประจำปีนี้ได้แก่ คณะ คณะ เทคโนโลยี โอ้ผิดครับผมขออภัยครับพอดีดูผิดครับดูผิดนะครับขออภัยนะครับขออภัยนะครับ พอดีมันไม่มีแสงสว่างครับตรงนี้พอดีผมมองผิดนะครับขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ เชียร์ลีดเดอร์ แชมป์ปีนี้ได้แก่ คณะ คณะ วิทยาการจัดการครับ ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามสโมสรคณะนะครับ ครับผมในลำดับต่อไปนะครับ ผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับ รองศาสตราจารย์อาภรณ์รัตน์สารทัศนานันท์นะครับให้เกียรติมอบรางวัลเชียร์ลีดเดอร์ถือว่าเป็นรางวัลสุดท้ายไฮไลท์ในปีนี้นะครับให้กับทีมเชียร์ลีดเดอร์ทั้ง สามทีมนะครับ